14 นาที มันอาจจะไม่เปิดช่องให้เรานะคะเนาะ ช่องเราจะโดนปิดกั้น ถ้าไล่คือกันเด้อค่ะเด้อเปิดบ้านนี่ นาต่ำนารุ่ม เอานะ <laughs> ไปถึงปุ๊บไปถึงว่าบ้านนี้รู้จักคนนั้นคนนี้เนาะจะได้แวะมาหา ถ้าพี่มาทางเขตหนูก็แวะมาเด้อมันจะดก ลำยองลูกดก ล่าง สวัสดีที่ให้กำลังใจตลอดมานะคะขอบคุณหลายๆจ้า พี่พนานี่ก็ยังบ่ทันได้ผ่านเนาะค่ะเนาะ ยังไม่ ได้สร้างบ้านสวยๆกับเขาเลย อยู่พอเพียงจริงๆอยู่พอเพียงจนไม่สร้างบ้าน <laughs> เดี๋ยวพุทราหนูเป็นลูกก่อนนะคะหนูจะส่งให้กินนะคะสวัสดีค่ะพี่ประนอม ธนพรเน็ตมันหลุดเนาะเน็ตไม่ค่อยดีค่ะทุกคนเทียบใส่ช่องโน้นช่องนี้ไม่ได้นะคะ ทำงานไปด้วยนะคะ ธีรพงษ์เนาะค่ะเนาะใช่ไหมธีรพงษ์เนาะ สวัสดีเนาะค่ะเนาะสวัสดีจ้าถูกบอพีรพงษ์บอกค่ะกินไม่เบื่อด้วย ถ้าตำนี่ไม่ต้องไปสับเด้หนูจะขูดเอานะมันอ่อนดีเนาะ กินกับข้าวก็เสร็จนะคะชอบกินตำแตง ชึบชึบ สวนแตงแหละแม่ลาดเอ้ยมาไปตำเด้อค่ะเด้อ ลูกใหญ่ๆสวยๆนะคะ แตงนี่พี่โซดาถ้าลูกใหญ่ๆอย่างนี้นะโอ้ตำอร่อยเลย <laughs> หนูจะกินทุกวันเลยพี่เด้แต่ว่าผู้ติดตามเพิ่นมามันจะอยู่ในคลิปของเพิ่น นี่แหละเนาะ คลิปเขามีคลิปของใครเนาะใครก็มีความสามารถที่เขามีความรู้ดีๆหรือมันสมองดีๆเขาก็ ไอเดียเขาดีเนาะ เก็บเย็บผ้าขาย ก็ มันก็มีรายได้ประจำนะไม่ได้ออกนะ บ้านเจ้าคุณก็ ทางลัดเข้าไปวันลงน้ำตาลเนาะตะเลียงเนาะมันบ่ ที่เขาเรียนรัดบนโรงเรียนนะ ตั้งแต่พ่อแม่ไม่อยู่แล้วแกก็ไม่ค่อยได้มา รู้จักกันไปเนาะพี่เนาะ ถ้าพ่อได้มาเล่นเฟซ แหละ หนูจะไปบ่อยอยู่แต่ก่อนแต่เดี๋ยวนี้ไม่เห็นมีมั้ง ไม่เห็นบ้านอะไรนะบ้านไหนโคกพยุงเก่าเนาะค่ะเนาะขัดแตง ใส่ถุงเหมือนเดิมนะคะ เอาแตงใส่ถุงเหมือนทุกวันนะคะเอ๊ะแต่หนูรู้จักกับพี่นี่กับใครนะคุณสอนบอกหรือว่าใครเนาะตอนนั้นนะ มาค่ะมา <laughs> เพื่อนถึงจะสำเร็จนะคะ ทุกท่าน พอมีความรู้แล้วคนก็ย่อมยิ่งอยากจะเข้าไปดูเนาะค่ะเนาะ ทีนี้ช่องของเขาก็ยิ่งจะเปิดนะคะ ตะกี้ร้องได้อยุเพลง พวกกินปลาร้าพวกนั้นสิอันนี้มันจำบ่ได้จำเนื้อเพลงบ่ได้เลยปิดเหมือนกับปิดเลยเนาะ <laughs> จ้าจ้าเนาะค่ะเนาะได้กำลังใจซึ่งกันและกันเนาะค่ะ คือกำลังใจมามากหรือน้อยก็ดีใจนะคะนั่งบอกก็พอใหญ่สองคนก็เลยลืมเบิงสวัสดีจ้า แม่พันนา สวัสดีนะคะ ขอบคุณค่ะแม่ ขอบคุณได้หลายเด้แต่ว่าผู้ติดตามเพิ่นมา มันจะอยู่ในคลิปของเพิ่น นี่แหละเนาะ คลิปเขามีหนูก็อยู่จุดหมายปลายทางเหมือนเดิม <laughs> อยู่ที่ปูปักแตงนี่แหละค่ะ ทำงานนะคะทำงาน วิธีการกอกแตงนะคะเนาะ วิธีการกอกแตงของเฮานะคะ ที่แวะเวียนนะคะ ยามบ่กินเหล้า ในใจนี้จะต้องมีฉัน มาเป็นกับแก้มผสมโซดาให้อ้ายหนูจะขึ้นสัก30 นาทีพี่ เดี๋ยวดูนะเวลาก่อน บ้านเราหลังเล็ก เย็บผ้าย่อมทำกันทุกคนนะคะ ย่อมอยากทำเนาะ ทำแล้วเราก็สู้นะคะ ขยัน ขยันไปนะคะทุกคน เราไปคนเดียวไม่ได้จ้า งานนี้เป็นงานที่อยู่กับเพื่อนนะคะ เดี๋ยวพุทราหนูเป็นลูกก่อนนะคะ หนูจะส่งให้กินนะคะ สวัสดีค่ะพี่ประนอม ธนพรเน็ตมันหลุดเนาะเน็ตไม่ค่อยดีค่ะ ทุกคนนางบอกก็พอใหญ่สองคนก็เลยลืมเบิงสวัสดีจ้า แม่พันนา สวัสดีนะคะ ขอบคุณค่ะแม่ ขอบคุณหลายๆเป็นยังไงเนาะการงานเนาะ การงานเป็นยังไงเนาะค่ะเนาะ แต่ถ้าตอนเย็นนี้ได้ขึ้นไหมตอนเย็นได้ขึ้นบ้านไหมได้เปิดบ้านไหม มาส่งกำลังใจ ดีนะไม่ได้ดำนาเหมือนแต่ก่อน ตอนแรกว่าจะดำนาแหละ ถ้าดำนาน้อยๆนี่อย่างนี้มันจะได้เยอะนะ ทีนี้ทุกวันนี้มันปวดขาพี่ <laughs> บ้านไม่สำคัญหรอกเนาะพี่เนาะขอให้น้ำใจที่ดีใช่ไหม <laughs> น้ำ มีเพื่อนโทรมาหาใครเนาะน่ะโทรมาก็อยู่นั่นแหละก่อนไลฟ์อยู่ <laughs> สวัสดีจ้าเพิ่งมาเห็นค่ะอ๋อ อร่อย ต่ำน้อยมากเลย ตัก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 น่ะ เดือนหนึ่งน่ะ มันจะไม่เห็นไม่อะไรให้กำลังใจเลยนะ แต่พอเวลามันดีขึ้นมาอย่างนี้ เอาไปใส่ดอกเขากระดันแตกซ่องหน่อยๆกันอยู่นี่แหละค่ะ สู้ไปน้ำกันได้จ้าพี่น้อง สู้กันไปเนาะค่ะเนาะทักทายกันไป เปิดบ้าน มีแต่เพื่อนดันเพื่อนนะคะ เพื่อนดัน ทักทายเพื่อนๆไปจ้า การเชื่อมต่อช้าอีกแล้วเนาะค่ะเนาะ เน็ตท้ายตะกร้านี่แหละ ไปด้วย ไปเล่นกับเพื่อนด้วย ไปเล่นด้วย แล้วก็เอาแตงไปขายด้วย <laughs> เอาแตงไปขายเพิ่นมาก่อนเลยได้100มือแรงเอาไปให้เพิ่น เพิ่นให้เงินมาละ100ประตูวังเสา จ้าที่ให้กำลังใจตลอดนะคะ <laughs> บ๊ายบาย <laughs> ไลค์ขยันตอบคอมเมนต์ ขยันลงคลิปนะคะเนาะ ตะกี้ร้องได้อยุเพลง พวกกินปลาร้าพวกนี้สิอันนี้มันจำบ่ได้จำเนื้อเพลงบ่ได้เลยติดเหมือนกับติดเลยเนาะ บ่แตงขายบ่เนาะ ทางโคกพยุงน่ะมีแตงมีถั่วไหมพี่ น่าไปขายเนาะ อยากจะวิ่งไปเล่นน่ะ เดี๋ยวคู่หนึ่งได้ คู่หนึ่งก็ตีผสมกันไป ทำงานไปด้วยคุยไปด้วยนะคะก็ใส่ยากเนาะ สวัสดีทักทายนะคะทุกคนนะคะผู้ใดบ้างกะ แวะมาทักทายได้เด้อค่ะเด้อมาให้กำลังเนาะ เวลาเราขับไปนี่อย่างน้อยเราก็เอาไปแหละสัก10 ถุงเนาะค่าน้ำมันรถ <laughs> เอ๊ะแต่หนูรู้จักกับพี่นี่กับใครนะคุณสอนบอกหรือว่าใครเนาะตอนนั้นนะ มาค่ะมา <laughs> ว่าหนูจะปิดนะคะสวัสดีค่ะแม่นานขอบคุณค่ะพี่ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณมากนะพี่ประนอมพี่ประนอมบอกว่า หนูจะขึ้นสัก30 นาทีพี่เดี๋ยวดูนะเวลาก่อน บ้านเราหลังเล็ก เย็บผ้ามาเรื่อยเนาะ มันก็พอได้กินอยู่ข้าวแต่มันก็มีหญ้าบ้างอะไรบ้างแหละค่ะ แต่มันไม่ถึงกับน้ำท่วมน้ำอะไรทำไม หลงรักคนมีเมีย เห็นปะเพลงยังดอกลืมเลยเลย เอา ตอนนี้ข้าวสวยบอข้าวงามไหมเนาะที่บ้านเนาะ ทางบ้านก็งามอยู่ฝนก็ตกแล้วเนาะ กอกแตงไปเรื่อยๆค่ะ เปิดบ้านไปด้วยเปิดค่าการมองเห็นไปด้วยจ้า คือเหมือนกำลังใจเนาะค่ะไม่มีกำลังใจ ไม่มีกำลังใจจะสู้ต่อไป เราก็สู้ต่อไปเนาะค่ะเนาะเราต้องไปมองที่คนที่เขาผิด นี่อีกค่ะแสง ก็จะเปิดสัก30 นาทีพี่ เปิดค่าการมองเห็นไป คุณพี่ได้เล่นเรียวไหมพี่ ขาย อ๋อ เย็บผ้าขายบอกค่ะ ตัดเสื้อผ้าเนาะ ดีแล้วพี่มีรายได้ เคยเย็บผ้ากับพี่ประนอม อ๋อ เคยเย็บผ้าด้วยกันกับพี่ประนอม เป็นสาวโรงงานสาวเย็บผ้าเนาะ เออสีบอโตมา โตมาจังมาอวดหมูใช่ บ้านอะไรเนาะลืมละ ลืมบ้านเขาแล้วอยู่ทางพุ่นเลยทางไอ้ ทางบ้านไอ้หยังทางบ้านนั้นหลวงตาอัน หลวงบ้านกับพัก มันอยู่กับที่ว่าเราจะขยันเนาะ ขยันเอา